ยำไก่แซ่บนะคะชุดละ50 บาทนะคะ ลาบปลาหมึกชุดละ40 บาทนะคะก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะธรรมดา50พิเศษ60นะคะถ้าเป็นเกาเหลานะคะ70 บาทนะคะ กล้วยไข่เชื่อมนะคะ
ก็มันไข่
มันไข่เชื่อม
เชื่อม มันสำปะหลังเชื่อม
มันสำปะหลังเชื่อม
แล้วเผือกเชื่อม
เผือกเชื่อม
เมนูน้ำสมุนไพรนะคะขวดละ20 บาทค่ะตัวนี้จะเป็นน้ำเก๊กฮวยค่ะรากบัวน้ำลำไยพร้อมเนื้อเฉาก๊วยพร้อมเนื้อค่ะน้ำจับเลี้ยงตัวนี้จะเป็นกระเจี๊ยบพุทราจีนใส่ชะเอมเทศนะคะชุ่มคอดีค่ะแล้วก็เมนูสำหรับลูกค้าที่ไม่ทานน้ำตาลก็จะมีเป็นหญ้าหวานนะคะกระเจี๊ยบพุทราจีนใส่ชะเอมเทศแล้วก็เป็นหญ้าหวานค่ะ ตัวนี้จะเป็นชามะนาวชาดำอัญชัน